สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผม
เคยนิ้วขาดตัวแล้วเนี่ยโอ้ย
ลุงรัฐครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะลุงเนาะ โอ้ยหล่อเหมือนเดิม
ไม่เจอเลยนี่เพิ่งจะเข้ามาตลาดพรุ่งนี้จะเข้าตลาดไม่ก็เข้าตลาดหลายวันแล้วไปทำงานให้บ้านเฒ่าแก่
อืม ไปทำงานบ้านเท่าแก่นกตัวนี้เป็นไงนะลุง
ทำไฟ เดี๋ยวมันติดขาติดขาติดขาติดนิ้วติดนิ้ว
เอามันเป็นอะไร หื
ติดนิ้ว
โอ้มันติดกี่วันนะลุงรัฐเนี่ย
เพิ่งจะติดมั้งเมื่อกี้มันยังขันอยู่เลย
ฮะ
เมื่อกี้มันยังขันอยู่เลย เพิ่งจะลงมาติดนี่แหละ เมื่อกี้มันยังขันบนคอนอยู่เลยเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี่เนาะ
เนี่ยตอนรถวิ่งมามันยังขันอยู่เลย
เนาะ
เดี๋ยวนะใจเย็นนะเดี๋ยวนิ้วหักเดี๋ยวนิ้วหักเดี๋ยวนิ้วหัก
อ๋อ โอ้อุทาหรณ์ครับพี่น้องอุทาหรณ์ครับ
โอ้นิ้วหัก ดีนกไม่ดิ้นนกไม่ดิ้นนกไม่ดิ้น
โอ้ปอด
ดีมันไม่ดิ้นเดี๋ยว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นกตัวนี้ตัวใหญ่ อ่ะไม่ดิ้นนะ
โอ้
ไม่ค่อยดิ้นอ่ะ
มันไม่ค่อยดิ้นบ่
ไม่ดิ้น
เอาสร้อยคือสูงเลย
ไม่สร้อยไม่หนาด้วยสร้อยไม่หนา
เออ ปอโท
นี่ยังดูได้นะที่ตอนมาแรกๆปุ๊บดำไปหมดเลยมันคล้ายๆมันอยู่ที่ในซอยมันสกปรกมีแต่โรงงานไง เนี่ยอ่างตลอดเลย
สร้อย ฮะ
อ่างตลอดตัวนี้
เอ้าทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะลุงรัฐ
อ่างวันว่าเก็บไว้ในกรงตัวเดียวมันไง
อืม
หลายวันอยู่
ครับ
ครึ่งเดือนได้แหละทีนี้ได้ตัวนี้มาใหม่อาทิตย์ที่แล้วเอาใส่เข้าไปมันคูณใส่ใหญ่เลย
อื
ครูใส่ตัวนั้นครูใส่
ม สับโอ้ครูใส่เฉลยใหม่
เฉลยใหม่ไงมันอยู่ตัวเดียวเขาไม่มีใครอยู่กับเขาไง
มันอยู่ตัวเดียว
พอไอ้นี่เข้ากรงไปใส่รวมไว้ ตอนที่ต่อได้ไม่ได้ยินเสียงครูเลยนะ
อืม
แค่เรียกเรียกแล้วโดดตามสายไฟมาโดดเข้าปั๊บเลยติดง่ายมากเลย
มันเสียงกลางใบใหญ่ใช่ไหมลุงรัฐ
เสียงกลางไอ้มันก็เสียงกลางๆแหละแต่ว่าตอนที่มันลงกุกอะมันลงกุกเหมือนกุกใหญ่เหมือนกันเนี่ยกุกสองกุกเต็มเลย
นะ สองหกเต็ม
สองกุกเต็ม
ตา ตาบัว
แต่ตอนนี้เขาจะเอาอยู่
ตาบัวแกบอกอยู่ เอาจานเอกเดี๋ยววันนี้จะพาดูตัวตนชัดๆเด้อจานเอกเด้อ
เนี่ย จันเนกจะเอาอยู่ตัวนี้ว่าเขาบอกให้เอาตัวนั้นมาเขาไม่ชอบไอ้ตัวเล็กกุกอ่ะ
ลุงรัฐ ลุงรัฐบอกว่า น
เขาจะให้ตัวเล็กกุกมา
กขวางตลอดว่างั้นเอ้ย
อ้างตลอด เนี่ยตัวมันใหญ่ไหมหัวมันทุยดีไหม
โอ้คือตัวใหญ่ครับแก
หัวมันทุยดี หัวมัน เนี่ยนกมันเชื่องมากเลยเนี่ยมันอยู่ชุมชน มี
โอ้
อยู่ชนไงมันก็เลยไม่นั่น
ย ตัวผู้แน่นอนครับพี่น้องครับผม
ชัวร์เลยตัวนี้ชัวร์
ตัวผู้แน่นอน100%
แต่ว่านกไม่ค่อยสวยนะไอ้
เออนกไม่ค่อยสวยแต่
ไม่ค่อยสวยแล้วรอมถ่ายขนก่อน
เออผมก็ว่างั้นแหละผมกำลังจะพูด
รอมันถ่ายขนก่อนแต่ว่าตอนนี้นกตัวเนี้ยมันอยู่ที่ในซอยแล้วมันไม่มีที่ลงกินมันเป็นแต่โรงงานแล้วมันก็ดำเลยนะ
อืม
นี่มาอยู่ในกรงยังโอเคยังใสขึ้นหน่อยที่แรกมาดำพิษ
ดำปึ๊ดเลยใช่ไหมเออผมมาดูแล้วนะวันนั้นน่ะ
ตก ตัวสกปรกมากเลย
อ๋อคือตัวใหญ่แต่ของเรา
ตัวใหญ่ เนี่ยเมื่อกี้ติดนิ้ว
โอ้ สนับปงสนับปีกไม่มีอะไรเลยเนาะแต่ปีกชิดดีอยู่
อีกชิดอยู่
ปีกชิดตัวใหญ่
เจ็บขาหน่อยนั่นแหละเจ็บนิ้วหน่อยนิ้วติดเมื่อกี้เนี้ยื
อ ม
เชื่องมากผมก็มันขันแล้วตอนนี้ขันทุกวันเมื่อกี้ก็ขันอยู่
ขันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยโอ้ผมมาไม่ทัน
ขันเมื่อกี้ก็ขัน
โอ้
แต่สร้อยเขาบางข้างหลังเห็นไหมบาง
เออ
แต่เม็ดสร้อย
เออสร้อย
มันแตกดีเห็นไหมมันแตกนะ
คือแปลกแค่วะคือแปลกแค่วะ
มันแตกนะ สร้อยมันแตกนะน่ะ
มันมีคารมไหมรัฐตอนต่อได้
มันไม่มีคารมอะไรหรอกนกตัวเนี้ย
หรือยังไม่ออกหรือยังไง
มัน
หรือมันยังไม่ออก
เหมือนนกไม่ขึ้นว่ะที่ตอนที่มันติดอ่ะ
อืม
เรียกก็เบาๆโดดเข้ามาเรื่อยๆแล้วโดดเหยียบเลย
อืม
ทีแรกมันอยู่บนสายสูงแล้วมันโดดเข้าต้นมะรุม
ครับ
ฉันก็ต่อไว้ในกิ่งไอ้สายไฟแต่มันมีกิ่งมะรุมเลยมันก็โดดออกมา
ครับ
โดดมาปุ๊บตายสายไฟโดดเหยียบเลยได้แต่เรียกนั่นเองไม่ได้คูใส่กันเลย
อืม
มันคูแต่มีนะ
ซอยอยู่ซอยวีนาที่เรา
นั่นแหละที่ไปตามนั่นแหละ
ไม่จะบอกว่า
เผลอๆไม่ใช่ตัวนั้นด้วยตัวนั้น สัง
ไอมันใช่ตัวตบหลุดที่ไปกับสังตะโรดไหมนะ
ก็นั่นน่ะดิว่ามันใช่หรือเปล่า
มันใช่ไหม เอ๊ะสร้อยบนคอมันคือบน
แต่ตัวนั้นน่ะตะโลดจนออกปากจุๆว่าเสียงมันใหญ่นะแต่นี่เสียงไม่ใหญ่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ
เนอะ ไม่น่าจะใช่ อู้แต่ตัวใหญ่มากเลย
แต่เสียงกุ๊กมันนี่มันกุ๊กดัง
โอ
กุ๊กให้ญ่มาก
สร้อยแปลกๆแต่ว่าตรงข้างหลังใช่ไหม
สร้อยแปลกๆข้างหลังไม่ค่อยมี สร้อยสูงแต่ว่าข้างหลังไม่ค่อยมี บางนะ
แล้วสร้อยเป็นหลุมเลยเนาะเป็น
เป็นหลุมแล้วเส้นที่มีก็แตกๆเห็นไหม
สร้อย ครับ
นั่นนะ เส้นที่มีมันแตกสร้อยมันแตกดี
พิจารณาดูกันนะครับพี่น้องครับผม หัวทุย โอ้ยแต่ถ่ายขนแล้วนวลอุ๊บเลยนะรัฐเนี่ยผมว่านกมันจะเป็นสีนวลนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ตัวนี้นกมันอยู่โรงงานมันก็เลยติดนู่นติดนี่
เออ เออมันติดมันติดสกปรกไง
มันมี ที่ลงกินน่ะมันไม่สะอาด
เออปีกกอดดี
ที่ลงกินไม่สะอาด
โอ้ถ้า
ต้องรอดูถ่ายขนนู่นเนี่ยนกตัวนี้ แต่อ่างตลอดแน่นอนชัวร์
ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์เลย
เอาปาเนกเบิ้งเอาเด้อนกปาเนกอะว่าสิมาเอาอะลุงรัตไอ้ ลุงรัตแยกกรงให้แล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออผมมาดูตรงนั้น มันอยู่กรงใหญ่เนาะมันไม่ค่อยนิ่งเนาะ
นี่คงใหญ่ ไม่นิ่ง
เออมาอยู่ ผมขี่มอไซค์มาดูเอ๊ะตัวนี้
โอ้มันเห็นมันครูไม่ได้ยินครูมันได้ยินครูใส่ตัวเฉลยใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ
เริ่ม เนอะ
ถึงรู้ว่าครูอ่างตลอด ครูสองเที่ยวก็ขึ้นอ่างตลอด
เนอะ ลองเทียบครูไหม
ไม่ฉันลองจดแล้วไม่ครู
ไม่ครูใช่ไหม
ไม่ครู นี่ยิ่งเจ็บขาด้วยยิ่งไม่เอาเลยเนี่ยเจ็บนิ้ว
<laughs> แต่ปีกกอดดีนะ
เจ็บก่อนนี้
เออปีก
แต่ว่ารูปไอเนี่ยขนเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนนี้
ขนเดี๋ยวนี้ขนเราไม่ต้องห่วงขนหรอกเราดูรูปร่างแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าดูรูปร่างแล้ว
แต่รูปร่างมันก็พุกลุกดีเหมือนกันนะยังไอหัวปีเลยเหมือนกันนะ
เออตัวใหญ่ยาว
แล้วหัวเขาทุยใช้ได้
เออ
หัวออกทุยๆใหญ่ๆหน่อย
แข้งใหญ่โอ้ส
แข้งใหญ่ แข้งใหญ่
มตัวตนเลยดูอึงอะอึงอะเลย
เห็นแล้วก็เชื่องมาก นี่ไก่ตัวนี้ตัวเขาก็เชื่องนี่สองคู่ห้อย
เอามาจากไหนอีกตัวนั้นน่ะ
โอ้ตัวนี้ได้มาได้ก่อนนานแล้วตัวนี้หลายเดือนแล้วอีตัวนั้นเพิ่งจะเดือนกว่าๆนะน่ะ
เนอะ
ตัวนี้เลี้ยงง่าย
ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ตัวนี้มาจากซอยนู้นซอยฟ้าปุยฝ้าย
หืม
ซอยปุยฝ้ายสองกุ๊กห้อยตัวเนี้ย
สองคู่ห้อย
เสี
โอ้
ยงก็จะเล็กกว่าตัวนี้หน่อย
สร้อย
แต่ว่ามันเลี้ยงง่าย
ทำไมสร้อยมันเป็นงั้น
เนี่ยสร้อยมันแตกเห็นไหม สร้อยแตกแล้วสู้ทุกตัวเขาสู้ทุกตัวเขาคูแล้วตัวนี้ ตัวนี้เขาเทียบจดคูหมดแล้ว
จดครูแล้วใช่ไหมลุงรัฐ
จดคูแล้วอันนี้เขาจดคูแล้ว
เออตัวนี้สนับสวยเหมือนรถ
ตัวนี้จดคูแล้วเลี้ยงง่าย
โอ้ตัวไอตัวนั้นทุ่งนาใช่ไหมน่ะไอทุ่งนา
ใช่ไอ้นั่นไอ้ฟูหัวฟูน่ะไม่เคย แต่เรียกคำครูเลย เรียก แน่ครูเลยเรียกก็ครูเลยก็เหมือนกับไอ้หลิวเหมือนกันไอ้หลิวก็เรียกครูเลยเหมือนกัน
โอ้โธ่
นี่
หัวฟูหัวตีซื่อ
หัวฟูฟูเลยหัวมันไม่เคยดีเลยเนี่ยมัน ไอ้นี่เขาสู้ทุกตัว เลี้ยงง่าย
อืม
แต่เขาชอบโดดลงมาตรงนี้หางเขาทิ่มทิ่มทิ่มมันถึงหักหมดไง <laughs> เขาไม่ค่อยรักษาหาง แต่เลี้ยงง่ายตัวนี้เลี้ยงง่ายมากชอบเล่นน้ำฉีดน้ำนี่ชอบเลยอ้าปีกใส่เลยนี่ เขาเรียกเราครูเลยเรียกเราค้รูเลย
โอ ตัวนั้น
แต่ยังไม่กล้าฝึกเพราะว่ามันไอ้นี่ยังไม่ฝึกหรอกให้มันถ่ายขนเรียบร้อยก่อน ตอนนี้เขาสู้ทุกตัว
อืม
นี่สู้ทุกตัว ใจดีนกตัวนี้ ได้ไหม
ไอตัวนั้นที่ผมบอกว่ามันไม่สวยไม่สวยดิ้นใช่ไหมตัวอ๋อ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละตัวนี้ตัวท้าย
ไอ้มันคู่กันกับไอ้อ่างตัวหนึ่งไปอุบล
ก่อน ใช่ใช่
มันคู่กันกับอ่างไปอุบล
คู่ไก่อ่างใช่ นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยเขาจะตีพวกนั้นออกหมดออกหมดนะทีแรกอ่ะทีนี้ จน พวกนั้นติดหมดแล้ว เขาถึงตัวสุดท้ายไม่มีตัวตีแล้วก็เริ่มติดไง <laughs> ตัวสุดท้ายยังเหลืออีกตัวที่ว่าคารมมันไง
โอ้แล้วให้มันขวบกว่าเด้อค่อยฝึกมันเด้อ
โอ้ตัวนี้จะปล่อยให้มันจนนิ่ง
เออให้มันจนเชื่องเชื่องแหละเพราะว่ามัน
ให้จนเชื่องคนอ่ะ
เป็นนกดิ้น
ถ้าเป็นถึงขวบก็ยังฝึกไม่ได้ต้องให้เชื่องคนเลยตัวนี้
ครับให้มันเชื่องเชื่องเชื่องเลย
นี่ถ้าได้ขวบปุ๊บจะไปไว้บ้านให้มันแล้วก็
อยู่บ้านมีกี่ตัววันนั้นผมไปหลายตัวอยู่เลย
อยู่ ห้าตัว ห้าตัวตัวใหม่ตัวหนึ่ง
ตัวใหม่
ตัวใหม่เห็นตัวมันใหญ่ก็เลยไว้เลยแฝนไว้นั่นเลยได้มาก็แฝนไว้นั่นเลย
ไอ้อ่างเป็นไงบ้างไอ้อ่างผัดขนแล้ว
ไอ้อ่างผัดขนแล้วมันยังไม่100%ตอนนี้
เหรอ
นะ
เอาตัวไหนไปวันนี้
อ่างไว้
ยังไม่ร้อยแต่ว่าก็ยังเล่นอยู่
ยังไม่ร้อย มันเล่นแต่ไม่เร่ง
ไม่เร่ง
ไม่เร่งเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่ค่อยเร่งนกเข้ามาเดี๋ยวนี้วันนี้ยังชักดีกว่าทุก
เหรอ เหรอ
ที่ออกไปตอนนั้น
ไอ้หอมอ่ะ
หอมก็ขึ้นแล้วนะ
หอมก็ขึ้นแล้ว โอ้ป๋าเนกป๋าเนกนี่แหละนกอ่ะ
แต่ถ้ามันเร่งอย่างแต่ก่อนเนี่ยแจ๋วเลยนี่มันก็ขันทั้งวันยันนั่นเลยอันเย็นกันนะ
ลุงรัฐ
เพิ่งจะกลับมาเหมือนกัน
ดูสายตาด้วยลุงรัฐ ดูสายตามัน มันตัวใหญ่แล้วมันจะเหมือนนกที่ผมเคยเอาไปกับลุงรัตไอ้ตัวนั้นนะ
เออ
นั่นแหละ ดูปีกมัน ชิดดีมากเลย จริงๆตัวใหญ่นกตัวใหญ่ดีไม่ดี
แต่ ถ้ามองที่แรกก็มองนกไม่สวยเลยแหละ
เออไม่เป็นไร
ขนไม่สวย
เดี๋ยวนี้คิดว่าหนึ่ง
ทีนี้ว่าคิดว่ารอถ่ายขนนั่นแหละ
ใช่ผมคิดว่ารอถ่ายขนคือนกอ่ะมันไปโดนน้ำมูกน้ำมันอะไรหรือเปล่า
เออมันสกปรก
เดี๋ยวนี้คือปีกคือที่ผมชอบหนึ่งดวงตา
แต่คามเคิมมันก็ดีนะ
เออดวงตา
เนียนตูด เออดวง
นะครับหนึ่งดวงตาสองหัว
หัวเนี่ย
สามขานี่แหละ
ชอบหัวสวย
ขา
หัวสวย
แล้วก็ตัวแล้วนี่ครับสำคัญพี่น้องเอ้ยครับ ขึ้นไว้พลนกอ่ะ นี่เหมือนที่ลุงรัฐว่า
แต่ทีนี้ว่ามัน แต่ตัวนกมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่ที่นั่นแหละทีนี้นกตัวเนี้ย
ขึ้นครับขึ้นอยู่
แต่ว่า มัน
ขี้ก้อนเบ้อเริ่มเลย
จะขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้แต่ขี้มันสวยนะขี้ออกสวย
ขี้ก้อนใหญ่ ขี้ก้อนใหญ่มากเลย แต่ว่าจะมีอายุอยู่นะลุงรัฐนะ
อายุเยอะอยู่
เออจะมีอายุอยู่นกตัวเนี้ย
เยอะอยู่เยอะอยู่
จะมีอายุเยอะอยู่
ทีนี้มันจะตัวเดียวกับตีตบหลุดหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ไม่แน่ใจแต่สองกุกเหมือนกัน
สองกุกเหมือนกันใช่ไหม
แต่นี่เวลาเขาลงกุ๊กเนี่ยตอนนี้มันยังขันยังไม่เต็มเสียงยังกุ๊กยังดังเลย เนี่ยดังตอนกุ๊กเนี่ย กุ๊กกุ๊ก
สวยสวยตะเนกเอ้ยมาเอาไปเก็บไว้ ไม่แพงหรอก15
เนี่ยเขาจะเอาตัวนั้นมาให้เขาจะไม่เลี้ยงไอ้ตัวเรียกกุก
ฮะ
ตัวเรียกกุก
โอ้ตัวผมไปทำคลิปแล้วลุงรัฐเห็นยัง
เห็น
กวาง
วันนี้เขาเอาขึ้นให้ดูแล้ว
กวาง 5คำ
แต่เสียงมันเล็กอยู่
กวางเอ้ยเสียงเล็กกันแหละ
เสียงเล็ก
กวาง5คำ ก็
แต่ว่ากลาง จะถอยลงหน่อยด้วยสินะ
เออกลางจะถอยกลางจะถอยแต่ว่าเสียงมันหองอยู่
โอเคอยู่ตัวนั้นแต่ว่านกตัวนั้นนกใจอยู่ นกชัยจะได้ใจใช้ได้
ใจใช้ได้ลุงรัฐเห็นแล้วใช่ไหมเห็นตัวแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว เห็นตัวแล้ว
มันเป็นนกดาวเรืองเลยเหรอ
เห็นแล้ว
นกเรียกใส่กุก
เหรอ
นกเรียกใส่กุกสองกุกเรียกใส่กุกเป็นบางคำ มันไม่เรียกตลอดแต่ว่ามันมี
เป็นบางครั้งแต่ตัวน กอย่างเงี้ย ถ้ามันเรียกธรรมดามันจะใส่กุกแต่ถ้าเจอนกมันจะไม่ใส่กุกแน่นอน ถ้ามันเร่งแล้วไม่ใส่กุกแล้ว
ไม่เป็นไรเนาะไม่คลำเนาะ
ไม่ถ้านกสองกุกมันแถวบ้านเขาถ้านกสองกุกเรียกกุกเนี่ยเขาว่า เขาเอาด้วยดิ
นะ
เขาว่านกลำพันเขาเรียกนกลำพันนะครับเนี่ย
ลำพึงลำพันใช่ไหมเออเดี๋ยวเปลี่ยนแต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะ
วันนี้เขาจะให้เอามาอยู่แล้วบอกอุ้ย ไม่เอาแล้วยังไม่มาเอาเดี๋ยวมาเอาตอนนี้มายาก
นะ
เดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยวจะใส่ให้ไปให้ใส่ไปเนี่ยไปให้แล้วก็ใส่ไปเนี่ยตัวนู้นกลับมาอะไรเงี้ย
ฮะ นะ นกใหม่เนาะ
นกใหม่ตัวนี้ของใหม่เดือนกว่าๆเอง
นกใหม่นกใหม่
ยังเชื่องขนาดนี้เดือนกว่าๆ
โอ้
อยู่ในชุมชนคนมันเยอะ
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่านกตัวนี้นะ ถ้าผัดขนแล้วเนี่ยสวยเลยนกจริงๆสวยสวยจริง
น่าจะสวย ตอนนี้ก็ขนาดนี้นะแต่เดี๋ยวพอมันอ้วนสักหน่อยโอ้โหมันหุ่นปึ๊กเลยเนี่ย
ๆใช่หุ่นบึกขาใหญ่เลย
บึกเลยขาใหญ่เลยเนี่ย
นกจะโอ้ตัวใหญ่
มาดู ไอ้นั่นที่ดูไอ้หลิวที่แต่ก่อนมันดูได้ที่ไหนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้สวยแล้วนะไอ้หลิวนะ
ไหนหลิวไหนอีก
ไอ้หลิวที่ว่าต่อได้ชั่วโมงกว่าๆที่เอามาตอนนั้นต้องมาลุมไง
อ๋อรู้ละ
มันตก2 ปีแล้วตัวนี้นะ
เออนกลุงรัฐไม่ฝึกสักที
ยังไม่ได้ฝึก
นะครับไอ้หลิวไอ้หลิวโอ
ไอ้หลิวเนี่ยมันก็น่าจะฝึก้ได้แล้วสวยแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อทู
เขาสวยแต่ก่อนเขาตัวเล็กๆในนิ้วอ้วน
อ๋อทู
มันอ้วน
เอาทำไมไม่เอาไปฝึกรัฐ ฮะ
<laughs> เนี่ยมัน
มันใจมันสู้ไหมน่ะ
สู้ใจมันเดี๋ยวนี้มันผิดกว่าแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้มันเชื่องคนแล้วไงเชื่องคนก็เลยเอา
ไหน ป๊อด เออมันเชื่องคนพี่น้องครับผม
พอมันเชื่องคนแล้วทีนี้มันเอาแต่ก่อนเปรียวนี่เห็นไหม
ไอ้หลิวไอ้หลิวไอ้หลิว
เดี๋ยว เสียงเล็กแต่เสียงเล็กเท่านั้นเนี่ย แต่เสียงมันเล็กเท่านั้นเอง
ป๊อด
ดูแข้งมันเนี่ย แต่มันเสียงเล็กมัน2 ปีแล้วเนี่ย
โอ้นกพร้อมฝึกเลยครับผมพี่น้องครับผมตัวนี้
พร้อมฝึกได้2 ปีแล้วตัวเนี้ย
ผมเห็นตั้งแต่เป็นเฉลยนะครับโอ้ สวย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 
ถ้าไม่ถึง2 ปีก็เกือบหน่อยๆเกือบ2
เกื อบเราไป
ปีอ่ะ
เออเกือบเราไป
ปีกว่าแล้วเกือบ
โอ้แข้งไหม
2 ปี
พี่น้องครับผม มาเอาไปแน่เนี่ย
หางนี่ก็ดีมากเลยเขารักษาหางดีมากเลย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีกุกแล้วนะเดี๋ยวนี้
มาเอา ฮะ
ไม่มีกุกพอมันขึ้นไม่มีกุกแล้วริวตลอดเลยริวตันเลย
<laughs> คืองามแต่วังรัด
มันงามเนี่ยมันงามเนี่ย
ฮะ ป้าคือสวยแต่ว่า
ของริวนี่งามเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เสียงมันเล็กเดี๋ยวก็ยังไม่อยากฝึกมัน
<laughs>
ลองใส่เนี่ยแล้วขึ้นตรงนี้นี่2 ครั้งแล้ว
ขันไหม
ขึ้นตรงนี้ขัน นี่ใส่เนี่ยขึ้นเนี่ยขั้น
โอ โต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 มาดูแบบนี้ไหมคือคักครับวะ เห็นตั้งแต่เป็นเฉลยครับพี่น้องครับผม
ขึ้นนี่แล้ว 2 เที่ยว ขึ้น2 เที่ยวอยู่เลยเนี่ย
ขึ้นสองเที่ยวแล้วใช่ไหมรัฐ
2 เที่ยวแล้วขึ้นตรงนี้ไว้
เป็นยังไง
ขันไม่ดิ้นไม่อะไรขันเลย
ป๊า ดโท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 พี่น้องครับผม
ก็นกมันพร้อมฝึกอยู่แล้วมันเชื่องคนแล้วมันไม่ดิ้นแล้ว
มันเชื่องคนแล้ว มันสวยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหรอน้องรัฐเนาะเออพูดตรงๆว่า
หาง เขาไม่เคยหักสักทีนะ
เออมันสวยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
หางไม่เคยหักตั้งแต่ได้มาเป็นนกใหม่ก็ไม่หัก เนี่ยหักที่ไหนดูหางมันเรียวนี่
โอ้นวลฮุบเลยครับพี่น้องครับผม
เนี่ยหางมันซ้อนกันนี่เห็นไหมหางซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้นเส้นเดียวเลย
เป็นเส้นเดียวเลยเนาะ
หางเป็นเส้นเดียวกันเลยไม่หักไม่เคยหัก
เดี๋ยวนี้ไม่หลุดไม่หลุดกุกใช่ไหม
ไม่หลุดแล้ว ขันไม่มีหลุดเลยตอนนี้โยนไม่มีหลุดเลย เหมือนนกมันขึ้นแล้วอ่ะ
เอ้า รัฐทำไมแข้งมันเป็นแช่งแตก ทำไมมันเป็นแช่งแตก
มันแตก
เอ้า
มันแตกนะแข้งมันอ่ะ
เออโอ้เหลือ
มันไม่ได้พันลำนั้นมีแตกอยู่สองสามเกล็ดอ่ะ
มีแตกเหลือเกล็ดหนึ่งเหลือเกล็ดหนึ่งด้านซ้าย เหลือเกล็ดหนึ่งหน้าซ้ายไม่สุด
มันสวยดูสนับปีกมันเดียวก็แหน่นะ
โอ้ยว่ะ
<laughs>
โอ้ยเอาไปเล่นเอาไปเล่น ปะทูว่ะ
นี่แหละจะรู้
โอ้หูสั่งมีนะน้อยน้อยโอ้ยตัวนี้ครับพี่น้องครับผม มาเอาไปเด้อผู้ใดอยากได้นี่ บุ้ยว่ะ
พร้อมฝึกเลยแหละตัวเนี้ย
พร้อมฝึกเลยครับผมว่าสวยแต่ว่าลุงรัฐ
ขึ้นแล้วใส่คันนี้สองเที่ยวแล้วไม่ดิ้น
เนาะ สวยนะ สวยสวยบอกริ้วสวย
ว่างๆก็เลยเนี่ยนอนอยู่นี่ก็เอาขึ้นมาขึ้น เพราะพะเนียดอยู่นี่อันหนึ่งไงพะเนียดนะฮะ
สี
ซ่อมเอาไว้ฝึกนก ดามเอาไว้ฝึกนกเฉยๆไม่เอาออกแล้ว แต่ไอ้อ่างมันก็แปลกมันไม่เข้ากรงที่เอาไปอันกรงเล็กมันไม่เต็มที่เท่าไหร่เอากรงใหญ่มันชอบกรงใหญ่ๆ เอาอันเก่าไปวันนี้ทั้งวันเลย
อืม
พอหางมันติดตอนนั้นหางมันติดสงสัยมันจะรำคาญมันมั้ง
ครับมันหมุนไม่ดีหรือเปล่าหมุนตัวไม่สะดวกหรือเปล่า
หมุนตัวไม่สะดวก พอเอาพะเนียดอันใหญ่ไปเล่นดีเล่
เอาพวกเนี้ย อันเก่ามัน
นดี
โอ้พี่น้องครับเบิ้งชัดๆก่อนนะพี่น้องเบิ้งซอยผมได้เป็นหยังนกตัวนี้แหม
เล่นทั้งวัน
หึ
เจ้าหลิว
ไอ้สองแผ่นนี้ไม่บ้าเอาไปนะหลัก
ฮะ
ไม่ต้องเอาไปนะ
อืม
อะไรนะ
ล้างเขา
โอ้โห
ไอ้กระเบื้องพังไง
พี่น้องครับ
เขาเบิ่งที่ไหน
กระเบื้องที่สองแผ่นนี่ไหน
หูช้างก็มี
ใครเอาไป
เอา
ขายผ้าขายผักขายผัก
อืม
แต่สีมันจะออกเข้มนะ
โอ้ยนี่แหละสีนกต่อเลยลุงรัฐเนี่ย
สีมันเข้ม
นี่แหละสีนกต่อ
มันไม่ค่อยนวลเท่าไหร่มันสีเข้มออกเข้มโทนแดง
<laughs> เออ นี่แหละนี่แหละได้เลย
ลูกแข้งก็ดีนะ
อืม
<laughs>
โอ้หางเป็นเส้นเดียวเลยเนาะ
เส้นเดียวเลย
ผมว่าแล้วนกตัวนี้ตั้งแต่เราวิเคราะห์กันแล้วเนาะ สวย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 
เขาเรียกคำแล้วครูเลยนะเนี่ยเรียกคำแล้วครูเลยเนี่ยลองไปแฝนคู่กันไว้เนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเดี๋ยว
เหรอ
เสียงไม่สมตัวเลยตัวเขาใหญ่ขึ้นไง
เออ ครับ
เหมือนเขาอ้วน
มันอ้วนเหรอมันสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์
นกมันสมบูรณ์เนาะ เต็มพิกัดเลย
สมบูรณ์
อื
เขาอ้วนขึ้นไง
ม
แต่ก่อนตัวเขาเล็กเขาไม่ได้ขนาดนี้หรอก
สวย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 
ตอนนี้เสียงไม่สมกับตัวเลยตัวเสียงก็เล็กมากตัวใหญ่
เออ สวยสวยลุงรัฐสวย สวยเลยพี่น้องครับ
เสียงเขาเล็ก
สวยเลย โอ้นกต่อได้อย่างนี้เนาะ เปิดออกนวลฮุบเก็บหางเป็นเส้นเดียวอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะ
ตัวนี้เขาเชื่องเขาชอบเล่นน้ำไอ้นี่
อืม โอ้ตัว
ใส่น้ำนี่โอ้เล่นน้ำใหม่ๆเล่นปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้ โอ้ มันจะผัดขนแล้วผมว่าต้อง ขนมันไม่สวยเนาะมันก็จะ
ใช่
ถัดออกถัดออกแล้วเนาะ
ถัดออกแล้วไอ้นี่เดี๋ยวก็เริ่มแล้วแหละเริ่มน่าจะ
อืมก็เริ่มแล้วแหละ
เริ่มเปลี่ยนขนถ้าเปลี่ยนขนแล้วน่าจะสวยนกตัวนี้
จานเนกสุดหล่อสายเกียรติจะมาเอา
เขาจะเอาเขาชวนเปลี่ยนกับตัวนั้น
ชวนเปลี่ยนก็เปลี่ยนไป
พอตัวนั้นเขาว่ามันเสียงเล็กตัวนี้จะอาจจะเสียงใหญ่กว่าหน่อยตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึง
เออ
ไม่ถือว่าไม่ถือว่าเล็กละนี่กลางๆแหละตอนลงกุกเขาออกใหญ่กุกเลยกุกกุกเลย
อืม
ตัวไอ้นั่นเนี่ยเขาคู่ไก่หลิวนี่แหละเสียงเรียก ครูเรียกเหมือนกันเรียกแล้วครูเหมือนกัน
โอ้หลิวงาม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 เจ้าหลิวงาม
เรียกแล้วครูเหมือนกันสองตัวนี่ได้มีสองตัวนี่แหละ
เจ้าหลิวสวย
เดี๋ยวนี้นุกเขาขึ้นแล้วไอ้หอมมันขึ้นแต่ตัวติดเดีย
เหรอ
หายดีแล้ว
หายดีแล้วหอมอ่ะ
หายดีแล้วขึ้นแล้วตอนนี้เสียงชัดแต่ก่อนขันครูไม่ออก
อืม
ครูเหมือนเดิมนะ
โอ้
นู่น
โอ้ อืม
ไม่ได้เขา
อืม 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 ตัวนี้1500เนี่ยสบายสบายเลยน้องรัฐเนาะ
เขาเรียกเขาต้องคูยาวเลยเขา
อืม
เรียกปุ๊บก็ต้องคูยาวเลย แต่นกไม่ค่อยรักษาตัวขนเกินหัวเหอฟูหมดเลยนะตั้งชื่อไอ้ฟู
ไอ้ฟูใช่ไหม
รอตายถ่ายขนนั่นแหละรอเชื่องรอถ่ายขนแล้วถึงจะหายพวกขนฟูฟูนั่นน่ะ
<laughs> บอกฟู <laughs> บอกฟูเออ
บอกฟู
อืม โอ้ สุด
แต่ยอมรับว่าตัวนี้มันเชื่องมากเลยเนี่ยสองตัวนี้
ถ้า เนาะ
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัว โอ
นกใหม่แท้ๆ
้ เนาะตัวนี้ก็
และสนับตัวนี้ก็ถี่เหมือนกว่าตัวนี้นะสนับตัวนี้ถี่กว่าตัวนี้
ใช่ใช่ ครับ
แต่หมึกเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หมึกเขาจะบางๆตัวนี้แต่สนับ
อืมแต่ใจได้แล้วเนาะแล้วเนาะ
ใจได้
ตัวนี้ใจได้แล้ว
ตัวนี้ใจได้เลยนก
แต่นี้เชื่อง
เลี้ยงรู้ใจเลย
หรือนี้เชื่องตัวใหญ่
ตัวนั้นนะ ถ้าเลี้ยงไปเนี่ยนกต่อแน่นอนนะตัวนั้นใจได้เลย
ตัวนี้
ใจ
ตัวนี้ก็นกต่อแน่นอนเนาะ
เต็มร้อยเนี่ยใจเขาเต็มร้อยตัวนี้
เอาไปฝึกเองก็ ราคา20เนี่ยก็โอเคอยู่ในน้องแล้วเนาะ บุ้ยแบบโอ้มีหอนหูสั่งครับพี่น้อง อ่ะ ชอบก็ทักโอ
ตัวที่บ้านตร้งนี้มันจะลึกเลยนะ แต่มันไม่ไปถึงตูด
อื
ปกร่องแต่มันลึกลึกลึกตรงนี้ที่เดียว
ม อยู่ไหน
เป็นตรงนี้
อยู่ไหน
ที่บ้านไงตัวใหม่ไง
โอ้โอ้ตู้มีตัวใหม่อีกอยู่บ้านอ่ะ
ตัวบ้าน
เดี๋ยวผมจะเข้าไป
ตัวนั้นเขาก็คูแล้วแต่เสียงเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไอ้หลิวไอ้หลิวโอ้หางเส้นเดียวเลย
ห่างเส้นเดียวเลยเขา
ไอ้หลิวนี่ก็ใครชอบเสียงเล็กๆของๆเนาะ ทักมาได้น้องรัฐเนาะ ผ่านได้เลย
เดี๋ยวไปดูเหล็กนั่นกันเด็ก
นะ
ตัวนี้เอามาวัดไหมเอาเหล็กมาวัดยัง
ครับผม
ตัวนี้ก็มีนู่นก็มีนู่นมี
ได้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 
เอาไอ้นั่นมาวัดมา
เอาโอเคครับพี่น้อง ครับโอเคครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวคุยธุระกับลุงรัฐอีก ทีหนึ่งครับผม ก็ ถ้าสนใจก็ ทักมานะครับตัวนี้เนี่ยไม่งั้นก็
กรงในกรง
หึ
ตัวใหม่ในกรง
กรงไหน
ในกรงใหญ่ไอตัวที่ที่แล้วไอตัวที่แล้ว
กรงใหญ่เลย ไอตัวไหน
ไอตัวที่ที่แล้ว
มันคูแล้วบอก
มันคูใส่ตัวใหม่ไง
เหรอ
ไอตัวที่ที่แล้ว นี่ตัวบนเนี่ยมันคู่ใส่ตัวใหม่
ไอตัวนั้นมันตัวผู้ไอตัวบนที่ผมบอกว่าตัวผู้
เออ ตัวผู้ชัวร์แล้วนะ
เออตัวผู้มัน
ติดเปี้ยเลย
ใช่
โอ้ไปเจอคนอยู่นู่น เขาเล่นลูกผ่ากันหมดเลย
อยู่ไหนครับ
นี่แหละอยู่ทางไปทางไอ้
ทีมกระทุ่มแบนใช่ไหม
ไม่ใช่ทีมกระทุ่มแบน
ทีมกระทุ่มแบนหรือเปล่า
ไม่ทีมตรงเนี้ย ไอ้
ทีม
อะไรวะเขาเรียกตอนนั้นอะไรนะ เลยไอ้ตรงแถวแถวลานตากฟ้าก่อนถึงลานตากฟ้าหน่อยนึง แต่อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยเขาไปในซอยนั้นเขาอยู่ซอยนั้น
ครับครับใช่ใช่ใช่
สองคนเลย
ใช่ ไม่ถามว่ารู้จักพวกเราหรือเปล่า
โอ้ไปชวนเราไปต่อนู่นน่ะ
ไปไหม
เราไม่ได้ไปกับมันวันนั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวค่อยไปบ้านเขาเลย
แต่เขาเพาะมาว่าจะขอตัวเมียเขาสักตวง
เหรอ
ขอซื้อตัวเมียเขาสักตวง
เดี๋ยวมาผ่า
มาผ่าอย่างเงี้ยใส่กรงใหญ่เดี๋ยวโยนใส่ไปสักตวงตัวไหนที่เรานั่นเนี่ยตัวไหนใจ
<laughs>
โยนใส่มาเลย
โอ้นกกรงร่วมคู่ใส่กันพี่น้องมีสองตัวตัวเก่ากับตัวใหม่ครับผม
อืม อันนั้นที่แล้วนั่นน่ะ
นะ
<laughs>
โอ้แน่นอนนะวะ เอาโอเคครับผมประมาณนี้
โอ้ย โยนสองทีบินปึ๊ดมาเลยน่ะตัวนี้
ครับ คุยไปก็ยาวไปเรื่อยเลยเนาะลุงเนาะ
เออใช่ใช่
เออคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมกับลุงรัฐขอลาไปก่อนครับพี่น้องยังไงก็ขอฝากติดตามครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่ใจห้า
ครับ
ช่อง Jassada Sangdee ครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่น้องว่างเริ่มว่างแล้วครับ
<laughs>
ลุงรัฐครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับครับครับ
บเจอกันใหม่ครับผม